ยกห้า ระวัง เพชรอันดานะ ยกที่ห้านะครับ แดงนี่ไอ้เจ้าเพชรอันดานะ น้ำเงินนี่เด่นสยามครับ ราคาไปอยู่แดงประมาณยี่สิบหนึ่ง สามสิบหนึ่งแล้วเพราะบอลล็อกนี่เงียบแล้วนะไม่มีเสียงเจียวจ้าวแล้ว ยกที่ห้าแล้วครับ เหลือสิบแปด สิบสองวินาทีอ่ะเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันนะเดี๋ยวพาไปดูหลังเกมคู่รองนะฮะ ระหว่างไอ้แดงนี่เป็นเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะจากจังหวัดชุมพรครับ ส่วนน้ำเงินนี่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นี่ หมดยกครับอ่าภาคที่สี่ภาคที่สี่ภาคที่สี่ น่าจะไม่มีปัญหา ภาคสี่ตามสายตาแล้วน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับแดงนะครับ เรากรรมการชูมือนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าทำไว้เยอะครับแดงครับไร้ปัญหาครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาครับนี่ก็เป็นฝ่ายชนะแดงครับนี่ครับ ไม่ชูมือก็ไม่ให้ตังค์นะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหลังเกมนะ อ่าหกแสนนะ มวยจาก จากจังหวัดชุมพรครับนี่เป็นหลังเกมนะของไอ้เจ้าเด่นสยามเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันหน่อย นะนี่ก็ เพชรอันดานะ ไปดูหลังเกมกัน โอ้โหหนู สุดยอดเลยวันนี้ เสียดายไหม เสียดายไหม เสียดายนะเราถือว่าเราก็ทำมายกสี่นี่ถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดเลย มันเกิดอะไรขึ้นนะ จังหวะมันเข้าไปหลวมใช่ไหม โอ้ ถ้าไม่หลวมนี่ถือว่าชนะเลยนะ ก็เต็มที่แล้วน้องนะ อ่ะยังงงๆอยู่เลยไอ้คนชกมันยังงงอยู่เลยมันมาแพ้ได้ไง <laughs> ยังงงอยู่เลยก็เต็มที่แล้วแหละอ่ะ คุยอะไรกับแฟนทางบ้านหน่อยไหม เต็มที่แล้วนะต้องอ่ามีต้องมีอะไรไปกลับไปแก้ไขหน่อยนะ โอเค เออโอเคโอเค อืม นี่ครับไปนู่นเลยไปนู่นเลยเวเปเปอร์เลย เออตื่นมาในยุสราดี ครับนี่ครับนี่ครับทีมงานจากสายใต้นะมี มียศสุรงสุราชมีทีมงานเสียนะ แต่ดูอาชีพก่อน เอาเลยอันนี้ รอรอกันยัง อันนี้น่าจะเงินทุนการศึกษานะหกแสนนะฮะแต่ อาชีพ เฮ้เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เอาดูกล้องครับดูกล้องเลย เอาดูครับ นี่หลังเกมนะ เพชรอันดา ก็คว้าชัยชิงทุนการศึกษาหกแสนบาทมาได้นะครับ
แสนบาทนะครับเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปรับอาชีพจากเซียนมวยด้วยบน
นี่เจ้ายุทธราชนะ ไอ้นี่ยุทธสุราชนะ
มาด้วยแล้วก็มีเงิน
ซ้ายมือนะเพชรอันดาชุมพรนะ
พันหกแสนบาทนะครับแล้วก็
ค่อนข้างที่จะเป็นนักมวยที่ฉายแววนะฮะฉายแววดังในอนาคตแน่นอนนะครับมวยตัวนี้นะครับ ยอดดานะฮะแล้วมีมาจากสุราษฎร์ธานีด้วย
เอา
ผู้เอกกำลังขึ้นแล้วครับ
ชุมพรชุมพรชุมพรด้วย
เอากล้องนี้ก่อนเอา
นะฮะอ่านะฮะเป็นเด็กหนุ่มจากแดนภาคใต้นะฮะนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ
โอเคกล้องนี้ละ
ไอ้หนู เป็นไงบ้างวันนี้ทำมาถือว่ายังตื่นสนามอยู่นะ นะ
อ๋อต้องถามก่อนว่าวันนี้ดีใจสุดๆไหม
ดีใจครับ
ดีใจมากนะ
เออ
เคยเคยมีการเดิมพัน เยอะขนาดนี้มาก่อนไหม
ไม่ครับอันนี้
ไม่เลยเมื่อกี้ขึ้นไปบนล็อกไปรับอาชีพไอ้รับอาชีพมาเท่าไหร่อีกอะ
ตั้งแต่ชกมา สามหมื่นครับ
สามหมื่นโอ้โหนี่ก็เป็นหกแสนสามหมื่นเลย
สามหมื่น แล้วก็ สามหมื่นบวกเงินทุนการศึกษา วันนี้เราคิดว่าเราชกได้ดีไหม
ชกได้ตามเป้าที่หัวหน้าคณะ
อ่า
วางไว้แล้วก็
แต่อาวุธเรายังน้อยอยู่นะวันนี้เราชนะลูกไหนรู้ไหมลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกยาวลูกแทงเข่า วันนี้ถ้าเกิดเราวันนี้ถ้าเกิดเราคว้าคอเขาไม่ได้เนี่ยทำไง
ลำบากต้อง
ลำบากนะ
รู้ไหมว่าช่วงต้นยกสี่เนี่ยเราเป็นรองเขาค่อนข้างเยอะประมาณห้าหกหนึ่งแล้วปลายยกสี่เราคิดยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นล้มไปทีก็
เออ
คิดอยู่ให้พี่เลี้ยงแก้เกมให้
อืม
อ่าทำไงถึงจะต่อยได้
เคออกไปเนี่ย
แต่ก็ไม่ตกใจ
ไม่
ไม่ตกใจไม่ได้นะว่าสองสองนี่สองไฟในราชดำเนินเลยใช่ไหม เอาแล้วก็ถือว่า
เอ้าน้องฝากเป็นบริษัทหน่อยแล้วกันอ่ะอ่ะบอกไว้เลยครับบอกไว้เลย
เอา เดี๋ยวดิขอบขอบขอบคุณใครก่อนนะขอบคุณใครก่อนขอบคุณใครก่อน
ขอบคุณ ลุงแซกขอบคุณพี่ยุทธแล้วก็ขอบคุณ
ดังๆเลยดังๆเลย
ดัง
ขอบคุณคุณประสิทธิ์แล้วก็ขอบคุณลุงโพงครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับแล้วก็เทรนเนอร์แล้วก็พวกพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ๆอ่า จากค่ายไหนจากค่ายไหน
เกียรติยอดยิ่งครับ
อ๋อยอดยิ่งโอเคเอานี่ทีมงานนะฮะทีมงานเอานี่เอาคุยหน่อยคุยหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้เด็กคนนี้
ใช้ได้ครับ
ใช้ใช้ได้นี่หมายถึงว่าอาวุธนี่คือต้องมีมีจุดไหนต้องกลับไปแก้ไขบ้างคิดว่า
สู้สู้ อ่ะ มันมีหลายอย่างครับ
นะฮะอย่างเช่น
มันมีหลายอย่างครับ เช่นหมัดมันก็ไม่มีศอกมันก็ไม่มีอ่ะ
หมัด อ่าวันนี้วันนี้สองไม่มีเลย
ครับ
ก็เดี๋ยวกลับไปแก้ไขกันต่ออ่ะ
ยอม
ฝากอ่ะฝากติดตามกันต่อ
ครับขอฝากแฟนมวยช่วยติดตามกันด้วยครับ
ครับ
ครับ
ค่ายมวยอะไร
ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งครับ
เกียรติยศยิ่งนะอยู่ที่จังหวัด
ยอดยิ่งโอเค
อยู่ที่จังหวัดชุมพรอำเภอ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่ที่อยู่ที่ทุ่งตะโกโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ตะโกนะโอเคครับ ก็เป็นทางด้านเจ้า